และนี่นะครับก็คือโปรแกรมนัดถัดไปของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราในฤดูกาล สองพันสิบหก ก็คือการเดินทางออกไป pre-season นะครับไปอุ่นเครื่องถึง สอง ประเทศด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศกัมพูชา และก็ประเทศเวียดนามในอาทิตย์ถัดไปนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีงานแถลงข่าว เอส ซี จี MTUTD ASEAN Tour สองพันสิบหก เกิดขึ้นที่สนาม เอส ซี จี Stadium แล้วนะครับทางสโมสรกิเลนผยองของเรานั้นจะเริ่มต้น pre-season เพื่อเตรียมความพร้อมของฤดูกาล สองพันสิบหก รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมของ เอฟ ซี Champions League รอบ Play-Off กับสโมสรยะโฮจากมาเลเซียด้วยนั้นเราจะมีโปรแกรมยกทั้งทีมงาน Staff Coach รวมไปถึง Staff Coach Academy นะครับไปประเทศกัมพูชาเพื่อที่จะลงสนามอุ่นเครื่องกับ เคซีเมน ออลสตาร์ ของประเทศกัมพูชานะครับและนอกจากนั้นก็จะมีการเปิดคลินิกให้กับเยาวชนที่ตัวเมืองพนมเปญด้วยล่ะครับแหมก็เรียกว่าเป็นการออกไปเปิดตลาดอาเซียนในปีแรกๆของสโมสรกิเลนผยองของเราเลยนะครับคุณผู้ชม สโมสร เอส ซี จี Muangthong United ขุนพลกิเลนผยองของเรานั้นจะกลับมาเข้าโปรแกรมฝึกซ้อมก็คือในวันที่ สิบ มกราคมที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ให้โจทย์นักเตะแต่ละคนไปแล้วล่ะครับในเรื่องของการรักษาสภาพความฟิตรักษาความพร้อมของร่างกายเพราะว่ากลับมาเนี่ยคุณจะเจอโปรแกรมโหดๆจากกุนซือดรากันทารายิสในการเรียกความฟิตกลับมาคืนอย่างเร่งด่วนอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงจุดนี้นักเตะของเราน่าจะมีประสบการณ์ในการเจอการซ้อมช่วง pre-season มาเป็นอย่างดีอีกห้าวันนะครับทั้งหมดจะกลับมาเข้าสู่โปรแกรมการซ้อมหนักรวมไปถึงนักเตะที่อยู่ในสัญญายืมตัวจากสโมสรต่างๆนะครับจะถูกเรียกกลับมาฝึกซ้อมเพื่อให้ดรากันทารายิสได้เห็นผลงานกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีของนักเตะสัญญายืมตัวที่ไปโชว์ผลงานโดดเด่นในแต่ละสโมสรนะครับคุณจะได้มีโอกาสพิสูจน์ฝีเท้าอีกครั้งหนึ่งให้สตาฟโค้ชสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ของเราได้เห็นและนอกจากนั้นน้องๆทั้งหมดนะครับก็จะเดินทางพร้อมพี่ๆ เอส ซี จี Muangthong United ชุดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ตังสารัตอยู่เย็นพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพี่โก้ดัสกรทองเหลานะครับเราจะยกพลไปประเทศกัมพูชากันในวันที่ สิบสี่ มกราคมที่จะถึงนี้เพื่อจะลงสนามในฟุตบอลกระชับมิตรในวันที่ สิบหก มกราคมนี้กับเคซีเมนออลสตาร์ที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมกรุงพนมเปญนั่นเองครับ